หากไม่เจอคนรู้ใจให้หาทางรู้ใจตัวเองจนหายเหงา จะหายเหงาด้วยการมีคู่ที่ไม่รู้ใจกัน หรือจะอยู่เดี่ยวอย่างรู้ใจตัวเองดี มนุษย์ไม่ได้เกลียดกลัวการอยู่ตัวคนเดียว มนุษย์เกลียดกลัวความเหงาหงอยต่างหาก มนุษย์ทั่วไปคิดตามๆกันแค่ว่า ถ้ามีคู่คงหายเหงา เดี๋ยวก็ไปเที่ยวกับแฟน เดี๋ยวก็อุ้มลูกตัวเล็ก เดี๋ยวก็มีความสุขกับครอบครัว ข้อเท็จจริง คือชีวิตคู่มีความรู้ใจกัน อยู่ในโลกใบเดียวกัน เป็นพื้นฐานของความสุข ภาพการเที่ยวไปด้วยกัน ภาพอุ้มลูกตัวเล็ก ภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา ไม่ได้เป็นเครื่องบอกเสมอไปว่า ใช่แล้ว สุขแล้ว หายเหงาแล้ว หากไม่เจอคนรู้ใจที่เข้าใจคุณ และพร้อมจะอยู่ในโลกใบเดียวกันกับคุณ ให้หาทางรู้ใจตัวเองจนหายเหงาจะดีกว่า รู้ใจตัวเองแบบพุทธ อาจเริ่มจากรู้ว่าแต่ละลมหายใจกำลังหลังงอ เลื่อนลอยหงอยเหงา หรือกำลังหลังตรง มีสติตื่นเต็ม เป็นตัวของตัวเอง รู้ใจตัวเองแบบพุทธ อาจเริ่มจากรู้ว่า แต่ละลมหายใจร่างกายกำลังส่งความอึดอัดมารบกวนจิตใจ หรือว่าร่างกายกำลังส่งความผ่อนคลายมาปรุงใจให้สบายหายห่วง รู้ใจตัวเองแบบพุทธ อาจเริ่มจากรู้ว่า แต่ละลมหายใจกำลังคิดฟุ้งกระจายเรื่อยเปื่อย หรือกำลังรู้ว่าความคิดฟุ้งกระจายในกะโหลก หน้าตาเหมือนหมอกควันไร้รูปไร้สาระ เมื่อรู้ใจตัวเองแบบพุทธ จนกระทั่งหยุดจินตนาการเลื่อนลอย มีความสุขกับการหายใจยาวบ้าง สั้นบ้าง กระทั่งจิตใหญ่เกินชีวิตเหงาเหงา จิตว่างยังรู้ว่า เกิดอะไรขึ้นกับกายใจนี้ กายใจนี้จะไม่เรียกร้องชีวิตคู่ที่อยู่ในจินตนาการ แต่จะปรารถนาความเบา ไร้น้ำหนักจินตนาการชวนฝัน เหลือแต่ความหนักแน่นของสติที่รู้แจ้งเห็นจริงว่า อยู่อย่างรู้ใจตัวเองจะหายเหงา ไม่ว่ากายจะมีคู่หรือไร้คู่